สนับสนุนโดย เครื่องสำอาง misteen สายการบิน icelandair ม้า iceland เป็นม้าไวกิ้งสายพันธุ์บริสุทธิ์ไม่ผสมข้ามสายพันธุ์ ตัวเล็กแต่อดทนแข็งแรง มีสีและลวดลายต่างๆถึง 40 สี 100 แบบ ม้า iceland จะมีอายุยืนยาวได้ถึง 30 ปีเลยทีเดียว
คุณผู้ชมครับก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยว iceland ครับ Iceland Travel ครับนะที่ได้ส่งเชฟมือดีนะครับมาสาธิตการทำอาหารตามแบบฉบับของชาว iceland หรือว่า Icelandic ครับ Hi Chef. Yeah, how are you?
Fine.
Yeah. Okay. How about you cook today?
Now I'm going to boil the eggs in the geyser.
Oh really? คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเชฟนะครับเขาก็สาธิตนะครับการต้มไข่ฮะคุณผู้ชมอาจจะเห็นการต้มไข่นะครับกับบ่อน้ำพุร้อนหลาย ๆ ที่นะครับไม่ว่าจะเป็นบ่อน้ำพุร้อนที่ญี่ปุ่น หรือที่ระนองเมืองไทยหรือว่าที่ไหนก็ตามนะครับ แต่มันจะมีความพิเศษยังไงนะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามนะครับ เพราะว่าเป้จะเล่าแล้วก็เชฟเองก็จะโชว์ให้ดู Chef, is it real real egg, right?
Yes.
You done a boil before?
No.
No. <laughs>
No.
คือเป้ก็แยก <laughs> เรื่องโทษทีหยอกถามเชฟนะครับว่าไข่ที่เอาไปต้มเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นไข่ดิบใช่ไหมนะเชฟบอกว่าแน่นอนสินะต้องเป็นไข่ดิบอยู่แล้วนะครับนะไม่ใช่ว่าต้มมาก่อนหน้านี้ครับมาหลอกต้มไม่ใช่นะ <laughs> อันนี้ต้มจริง ๆ ครับ เชฟก็บอกว่าเดี๋ยวทิ้งไข่ไว้ประมาณ 10 นาทีนะครับ เป้ก็ถามว่าไอ้ความร้อนของน้ำเนี่ยนะครับนะประมาณกี่องศาเชฟบอกว่าอยู่ที่ 100 องศาครับคุณผู้ชม เดี๋ยวก็ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งฮะไม่ธรรมดานะครับคุณผู้ชมครับ ต้มไข่บ่อนี้ฮะแล้วก็ไปทำอะไรเขาก็ยังไม่บอกเป้นะครับนะลับสุดๆฮะคุณผู้ชมครับตามมาครับ ยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับคุณผู้ชมครับว่าเชฟเนี่ยกำลังจะทำอะไรกันแน่ครับ แต่ที่เห็นแน่นอนเนี่ยครับนะก็จะมีเป็นปลานะครับ แล้วก็มีขนมปังเป็น brown bread
And now I get my shovel, just wait a minute.
เพราะว่าเดี๋ยวต้องรอเชฟสักหน่อยดีกว่านะครับ
With reggaeton.
คุณผู้ชมครับ ทำไมเป้เนี่ยถามเชฟว่าเชฟเนี่ยจะทำอะไรนะแกก็ปิดเป็นความลับตลอดเวลาครับนะจนกระทั่งนึงครับนะแกเดินหายไปฮะแล้วก็ นะครับเอาจอบมาเนี่ยครับแกบอกว่าตรงจุดบริเวณนี้ครับคุณผู้ชมครับแกเอาขนมปังครับ มาฝังไว้อยู่ที่ใต้ดินนะครับนะให้ขนมปังนี้สุกด้วยความร้อนใต้ดินครับคุณผู้ชม เชฟทำให้ Insider โดยเฉพาะครับบอกว่าฝังมาแล้วครับ12 ชั่วโมงครับคุณผู้ชม
Natural, Peter Gabriel too. But it feels so unnatural, Peter Gabriel.
อันนี้ครับเป็นความแตกต่างนะครับนะถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับนะเดินทางไป ที่บ่อน้ำพุร้อนที่ญี่ปุ่น หรือที่นิวซีแลนด์หรือที่เมืองไทยก็ตามครับนะฮะอันนี้แหละครับเป็นความพิเศษฮะ
Can you stay up?
เชฟก็ให้ขนมปังนะครับที่ห่อหุ้มด้วยฟอยล์ครับนะให้มากับเป้เนี่ย ถึงขั้นต้องถอดถุงมือดีกว่าฮะเพราะว่าอุ่นมากคุณผู้ชม
In the color of Benetton.
อร่อยมาก อร่อยจริงๆนะฮะก็สามารถที่จะทานคู่กับปลาแฮริ่งฮะ เป็นปลาแฮริ่งดองแล้วก็อันนี้ เนยฮะ butter
Do you want that? Like you know I do. Like you know I do.
เดี๋ยวเป้จะ ทาน ปลาแฮริ่งดองครับ โอ้โห ที่สุดครับคุณผู้ชมครับ คิดว่ายังไม่เคยทานปลาแฮริ่งดองที่ไหนที่จะอร่อยแล้วก็มีความชุ่มใน ปากในคอ เท่าที่นี่เลยครับคุณผู้ชม สุดยอด ไข่สุกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ10 นาทีผ่านไป
Come clean all around me.
แต่เชฟบอกว่านะครับ ถ้าให้ดีฮะ ไข่ต้มสุก ขนมปัง กับปลาแฮริ่งครับเป็นของคู่กัน
See that there's a truth in the way you're talking to me.
คำนี้ขอทั้งคำนะครับคุณผู้ชมเอาแบบไม่อายเลยอร่อยจริงๆ
Give it a try, let's keep it for truth.
อันนี้คือ ชเนฟครับของที่นี่ฮะแก้หนาวครับนะทำมาจาก มันฝรั่งฮะ แล้วก็เครื่องเทศ
Give it a try, let's keep it for truth.
แก้หนาวได้เยอะฮะ
And come clean all around me. And
โอ้ย ดีนะครับที่ไม่ได้ขับรถเองนะฮะไม่งั้นไม่ไหวครับ
you.
ครับเป็นก็ถามเชฟนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นขนมปังไข่ต้ม ปลาแฮริ่งเนยเนี่ยนะครับนะเป็นอาหารที่คนที่เนี่ยนะครับเขาทานกันเป็นประจำหรือเปล่าเชฟก็บอกว่าอันนี้ก็ทานเป็นปกติฮะก็มีทุกวันนะครับนะเกือบจะทุกที่ทุกแห่งนะครับไม่ว่าภัตตาคารร้านอาหารหรือแม้กระทั่งในครัวเรือนก็ตามเนี่ยครับนะก็จะมีขนมปังไข่ต้มแล้วก็โดยเฉพาะปลาแฮริ่งครับนี้เป้ชมเชฟบ่อยมากนะครับเพราะว่าเพิ่งสืบทราบมาว่า เชฟเนี่ย เขาดองปลาแฮริ่งด้วยตัวเขาเองเลยครับ Thank you so much chef. Thank you so much. Thank you. Thank you. ครับ สุดยอดฮะ
Gefðu frí um jólin. Icelandair.